ภายใต้คำขวัญ เลิกบุหรี่บ้านละคน
มูลที่สร้างสุขมุสลิมไทยเป็นภาคีสำคัญของสสส แล้วก็เป็นภาคีที่มีบทบาทมายาวนานในเรื่องของการ รณรงค์ให้ คนรู้จักพิษภัยของบุหรี่นะ
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนเต็มที่กับงานนี้มากๆค่ะ
ก็ขอขอบคุณพื้นที่นี้ที่ให้ทุกคนเพื่อนๆออกมาได้โชว์ศักยภาพที่ เหมือนมันไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับ
เป็นเวทีแรกของเด็กๆด้วย แล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ความสามารถของนักเรียน
หวังว่าคลิปวิดีโอที่พวกหนูทำไปนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมฟิซ่านะครับจากเพจ FizartVlog ครับก็เป็นเกียรติมากนะฮะที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะฮะแล้วก็อยากจะบอกน้องๆต่อๆกันนะฮะว่ายาเสพติดเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีเราก็รู้กันมานานแล้วฮะทุกคนก็คือน้องๆอาจจะคิดว่ามันเท่ใช่ไหมแต่รู้ไหมการที่เราไม่สูบไม่เสพอะไรเลยมันเท่กว่านะจริงๆผมอยากจะบอกผมเน้นย้ำเสมอว่ามันไม่ดีจริงๆฮะทุกคนถ้าเราไม่สูบเนี่ยนอกจากว่าเราเนี่ยจะสุขภาพดีแล้วเนี่ยคนรอบข้างเราอะเขาก็จะดีไปด้วยแล้วพ่อแม่ก็จะภูมิใจในตัวเรามากๆสู้ๆนะครับ
สำหรับงานนี้ค่ะพวกเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ทั้งสสสแล้วก็สสมด้วยนะคะ ที่ให้พวกเราเนี่ยได้เป็นตัวแทนเนาะก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แบบดีใจที่แบบจัดงานแบบสร้างสรรค์แบบนี้นะครับแล้วก็อยากรณรงค์เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าเรื่องบุหรี่ซองบุหรี่อะไรก็ตามเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีโทษมากกว่าข้อดีนะครับ ก็อยากรณรงค์ว่าถ้าเลิกได้ก็อยากให้เลิกนะครับ
ใช่หรือว่าถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่เคยลองเราไม่อยากให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยจะดีกว่านะคะ
อย่าลองดีกว่า
นอกจากที่เราตัวเราเนี่ยจะเสียสุขภาพแล้วคนรอบข้างเราคนที่เรารักก็ยังเสียสุขภาพเหมือนกัน ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ยาวๆกับคนที่รักนะคะ ก็ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดเลยค่ะ
ใช่แล
แล้วพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ
้ว
ในการทำคลิปเนาะก็อยากให้ทำต่อไปนะคะ สู้ๆค่ะ
สู้ๆครับ
และคลิปวันนี้ทั้ง5คลิปที่ได้เห็นเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคลิปที่ใช่ คือเป็นคลิปที่มันทำให้เกิดความสะเทือนใจทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกคล้อยตามได้ว่าเอ๊ะที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นปัญหามันน่าจะเป็นนะหรือไม่เคยตั้งคำถามมันเลยมันน่าจะต้องตั้งคำถามกันบ้างแล้วล่ะดังนั้นเนี่ยในแง่ของสสเราก็คิดว่าน่าจะต้อง ส่งเสริมการผลิตสื่อทำนองนี้มากขึ้นสื่อซึ่งไม่ต้องใส่เนื้อหาที่ซับซ้อน นะครับแต่ว่าเป็นเนื้อหาที่คำนึงถึงกลุ่มผู้ รับข่าวสารว่าเป็นคนกลุ่มใดเขามีพฤติกรรมหรือมีความคุ้นชินที่จะรับข่าวสารแบบไหนคอนเทนต์แบบไหนน่าจะเหมาะคือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่า แม้ว่าเราจะมีกฎหมายห้าม นะครับคือถือว่าสิ่งบุหรี่ไฟฟ้าถือว่ายังเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่มันท่วมท้นอยู่ในโลกออนไลน์ ดังนั้นข้อที่น่ากังวลก็คือว่าเด็กๆทุกคนมีมือถือ เขาเข้าถึงได้นะแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรใช่ไหมฮะสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือสารเสพติดเช่นนิโคตินหรือสารอื่นๆเช่นพวกสารปรุงรส สารแต่งกลิ่น ซึ่งผสมมาด้วยซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรบ้าง และจะก่อให้เกิดปัญหาอะไร สิ่งที่เราแน่ชัดก็คือว่านิโคตินเนี่ยทำให้เกิดอาการเสพติดแน่นอนเราจะมีเยาวชนที่อาจจะตกเป็นทาสบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้แต่คนในวัยทำงานซึ่งใช้บุหรี่ไฟฟ้าด้วยความเชื่อว่ามันจะทำให้เขาเลิกบุหรี่ จริงๆได้หรือทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งพาบุหรี่จริงๆได้ถ้าเรามองมาถึงการผลิตคลิปแบบนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยลดทอน อิทธิพลหรือกระแสที่บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้มันกำลังทำให้คนเข้าใจผิดไปในทางนั้นว่ามันไม่มีอันตรายอะไรทั้ง105ทีมนะฮะอยากจะเห็นเขาเนี่ยพยายามต่อไปครับ แล้วก็จริงๆเราน่าที่จะ ทำให้ไอ้คลิปต่างๆที่ซึ่งอาจจะไม่ได้รางวัลในวันนี้เนี่ย แต่มันสามารถเสนอคอนเทนต์ได้ดี พอสมควรเนี่ย มีโอกาสที่จะ เผยแพร่ไปหาคุณผู้ฟังคุณผู้ชม นะครับ เราอาจจะพบว่ามันโอเคมันอาจจะสร้างผลสะเทือนได้คนชอบนะครับคือรางวัลอย่าไปคิดว่ารางวัลมันคือที่สุดนะฮะรางวัลอาจจะเป็นการทำให้เกิดการเริ่มต้นได้สำหรับหลายๆคนนะครับ แต่ว่าผู้ที่ไม่ได้รางวัลอยากให้ยืนหยัดต่อไปว่า ตัวเขาซึ่งเป็นผู้ที่มีทักษะทำนองนี้ เป็นผู้ที่อยู่ในสังคมออนไลน์อยู่แล้วในโลก ดิจิทัลอยู่แล้วเนี่ยทำสิ่งนี้ต่อไปสร้างสรรค์สิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเชื่อว่า จะประสบความสำเร็จ มากขึ้นเรื่อยๆฮะคือคิดว่าที่เขาทำออกมาเนี่ยมันน่าจะสร้างผลอะไรได้ประมาณหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นจะใช้ประโยชน์จากมันเลยนะเผยแพร่นะฮะไม่รู้จะเผยแพร่ยังไงส่งไปที่สสส นะครับก็ได้นะฮะมันอาจจะเกิดประโยชน์มากๆอย่างที่ พวกเขาคาดไม่ถึงก็ได้และตรงนั้นมันก็คือสิ่งที่ อยากจะบอกว่า เราสังคมของเราเนี่ยต้องการคนเหล่านี้ เพราะว่าตอนนี้สังคมมันเป็นสังคมดิจิทัล นะครับยุคสมัยนี้มันเป็นยุคสมัยดิจิทัล แล้วมันจะเป็นแบบนี้ได้เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและคนอย่างพวกเขาเนี่ยคือคนที่จะสร้างสรรค์สังคมแบบนี้ให้น่าอยู่ไม่ใช่คนรุ่นอย่างพวกผมนะครับซึ่งมันเป็นเพียงแค่เราเป็นแค่ผู้อพยพอยู่ในโลกดิจิทัล เราสร้างสรรค์มาไม่ได้เท่าพวกเขาครับ